สำนักพรมสำนักพิมพ์ทั่วประเทศนี่ปั่นป่วนนะคะเมื่อดร.ทักษิณชินวัตรนะคะหลังจากโดนพาดพิงแรงนะคะมีการออกชื่อโดยตรงจากลุงตู่ของเรานะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
ครับ
ก็โพสต์ Facebook ซึ่งเป็น Facebook ซึ่งมีคนติดตามกว่า 2 ล้านคนเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าสร้างแรงกระเพื่อมรุนแรงแต่มาฟังนะคะว่าสารครั้งนี้จากดร.ทักษิณแรงมากค่ะพาดหัวมาอย่างนี้เลยนะคะบอกว่าทุกวันนี้ผมเงียบมาตลอดตั้งใจจะไม่ออกความเห็นในเรื่องใดๆและอยากให้ทุกฝ่ายตั้งใจแก้ปัญหาให้ประชาชนแต่อยู่ดีๆกลับถูกพาดพิงอย่างรุนแรงจนต้องเสียความตั้งใจเลยขอพูดสักครั้งสักครั้งที่ว่านี้แรงนะคะบอกว่าการแก้ปัญหาของประเทศภายใต้รัฐบาลทหารในขณะนี้มีปัญหาอะไรก็โทษคนอื่นรัฐบาลได้อำนาจมาจากการรัฐประหารปกครองมา2 ปีทำอะไรประโยชน์เป็นชิ้นเป็นอันบ้างให้ชาวโลกเขาได้เห็น ภาพลักษณ์ที่แพร่ออกไปมันก็มีแต่การละเมิดสิทธิประชาชนเมื่อนานาอารยประเทศเขาเห็นเนี่ยเขาก็เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องถูกต้องก็ออกมาตักเตือนเป็นเรื่องปกติทั่วไปที่เกิดขึ้นในประเทศที่ผู้นำใช้อำนาจในทางไม่ถูกต้อง
อืม
เมื่อผู้นำของเราไม่สนใจคำเตือนเขาก็ย่อมใช้มาตรการรุนแรงขึ้นเป็นธรรมดาแต่แทนที่ผู้นำเราจะยอมรับผิด กลับออกมาโทษผมว่าผมเนี่ยไปจ้างล็อบบี้ยิสต์เพื่อล็อบบี้ประเทศต่างๆให้แอนตี้บอยคอตประเทศไทยโถช่างคิดไปได้นะคะคุณทักษิณบอกก็เลยบอกว่าผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปจ้างใครทำให้เสียภาพลักษณ์ประเทศเพื่อประจานนายกหรอกถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวเองแย่แค่ไหนลองเอาเทปที่คุณพูดทุกวันมาฟังย้อนหลังดูสิครับแล้วคุณจะรู้ว่าไม่มีล็อบบี้ยิสต์ในโลกคนไหนที่จะมีความสามารถทำลายคุณได้เท่ากับคุณทำลายตัวคุณเองปิดท้ายแบบนี้ค่ะ
อืม
เอ๊ะคุณทักษิณแกร้องเพลงคุณโรสลินทิพย์เหรอฮะก้อนหิน
ใช่ค่ะ
อืม
ก้อนนั้นนะฮะ
ประโยคท้ายนี่เป็นประโยคเด็ดที่มีการตีความกันอย่างกว้างขวางเพราะฉะนั้นเมื่อคุณมั่นใจว่าเป็นคนดีก็จงก้มหน้าก้มตาเป็นคนชอบแก้ไขไปเถอะอย่าทำตัวเหมือนที่ผ่านมาเลย
อืม
เอ๊ะอันนี้เหมือนจะไปคล้ายๆกับสุภาษิตไทยอะไรบางอย่าง
แล้ว ท่าน แล้วเห็นภาพอะไรไหมฮะคุณทักษิณทำอะไรบางอย่างเขาเรียกว่าเป็นอะไรฮะคุณชอบ
จุด ธูปจุดเทียน
นะฮะ
อืม
อันนั้นเป็นรูปที่ลงใน Facebook เขาเหรอฮะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะลงพร้อมกับข้อความจุดธูปเทียน
เป็นรูปจุดธูปจุดเทียนด้วย
อืม
หน้าพระรัตนตรัยนะคะเป็น
โอ้
พร้อม
พระพุทธรูป
โห
เออ
เอา
เป็นการเอาธรรมะเข้าข่มเหรอคะ
แล้วคง แต่ว่าจริงๆสึนามิทางการเมืองวันนี้ของคุณทักษิณเนี่ยนะครับนำไปสู่การแชร์และการต่อสู้ในโลกโซเชียลมีเดีย
แม้
รายงานผลนิดนึงไหมคะตัวเลขนะคะตอนนี้มีคนไลค์ไปแล้ว
ครับผม
อืม
153,000
ภายในเวลาสัก 2 ชั่วโมงได้ไหมฮะ
กว่าไลค์ภายในเวลาประมาณ2ชั่วโมงนิดๆนะคะ
ครับ
อืม
คนแชร์นี่ก็มีจำนวนเยอะมากเลยทีเดียว
ที่น่าสนใจถ้าเราไม่นับแฟนเพจพวกแบบเช่นหยุดดัดจริตประเทศไทยหรือแฟนเพจที่มีลักษณะแบบนี้
อืม
ดราม่าแอดดิกยังออกมาเห็นด้วยและแชร์ข้อความนี้เหมือนกันหลายคนก็ตกใจบอกว่าโถจ่าพิชิตไม่น่าเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงในวันนี้เลย
อืม
จริงๆแล้วเรื่องนี้อาจจะอยู่นอกเหนือการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอีกอันหนึ่งนะคะ
ครับก็ มี ครับเริ่มมีหลายคนซึ่งเดิมเนี่ยตั้งเป้ามาคุณทักษิณอยู่ก็เริ่มออกมา
อืม
คือเห็นด้วยกับคุณทักษิณแต่ไม่ได้แปลว่าเห็นชอบกับสิ่งที่คุณทักษิณทำมาแล้วในอดีตนะ
อืม
อืม
สำหรับคนเหล่านั้นเขาไม่ได้เปลี่ยนจุดยืนแต่ว่า
หรืออาจจะพูดเป็นไปได้ไหมว่าเขากำลัง
เขารู้สึกว่า คราวนี้มันซัดกันขนาดนี้ก็ต้องซัดกันขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ย
อืม หรือเป็นไปได้ไหมฮะว่าใช้คุณทักษิณนั่นแหละในการว่าในสิ่งที่ตัวเองทำให้เกิดขึ้นมา
อ่า อ่า
คือดิฉันคิดว่า
ในเมื่อไม่สามารถที่จะพูดตรงๆได้เนี่ย
นี่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือสมัยหนึ่งเราเชื่อกันว่าผีทักษิณเนี่ยแรงที่สุด
ครับ ครับ
สามารถทำให้คนมาสมานสามัคคีทำอะไรก็ได้ยอมรับแม้แต่การรัฐประหารเพื่อที่จะไล่ผีทักษิณไป
ครับ